รู้สึกต่างกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ จาก before แล้วก็ after นี่ค่ะ
ตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าใต้ตาดูสว่างกระจ่างใสมากขึ้น สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอพริมอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะหมออยู่กับคุณขวัญนะคะ วันนี้คุณขวัญเนี่ยมีความกังวลใจเรื่องอะไรคะ
เรื่องใต้ตาค่ะ พอดีว่าใต้ตาลึกแล้วก็ พ่อแม่เป็นกรรมพันธุ์ต้องการที่จะมาแบบทำให้ตาดูแจ่มใสขึ้น
วันนี้นะคะหมอจะแก้ไขคุณขวัญด้วยการฉีด Filler ใต้ตานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
And hey you, give me a clue. Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do, I'll do with you.
และตอนนี้นะคะได้ทำการฉีด Filler ใต้ตาข้างละ1 cc ให้พี่ขวัญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นผลลัพธ์แล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่ขวัญ
รู้สึกต่างกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ จาก before แล้วก็ after นี่ค่ะ
ตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าใต้ตาดูสว่างกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็ดูเต็มขึ้น นี่คือผลลัพธ์หลังทำทันทีประมาณ 60% จะเห็นผลชัดเจนและสวยที่สุดใช้เวลา 2 สัปดาห์นะคะ